เอกมันมั่ว
มันน้ำอยู่ก็ขึ้นเถียงกันจังเมื่อคุณลงให้ก็ได้มามึงเอาเปล่า
เอกมันมั่ว
อ้าวมันมั่วมันมั่ว
ไอ้กูรอเลยไอ้โง่ไอ้โง่
กลับลำ
ไอ้โง
เฮ้ย
่ ไอ้โง่ เดี๋ยวบอกเข้าไปบทหลอกไอ้สัสอีก
เนี่ยแหละเนี่ยอยากเปิดโลกแล้วมึงเปิดที่โอ๊กอยากเปิดนักเปิดเลยเออ
นี่เดี๋ยวฟ้าผ่าตาย เออเอาแล้วเรือค้าง
ขับดิ เรือค้าง
เฉยๆ
นี่เป็นกาก
ฝ่ายฟ้าทำอะไรคุณไม่ได้หรอกคุณพระเจ้า
ถ้าเกิดเรือเรือ
แล้วก็หมดเออพาตูด
เรือ
เอ้า
เรือ
โทโบหายเฮ้ยไม่ใช่
ก็หลุดไปแล้วไง
เอ้า
โดนผ่าเรือแล้ว
นี่ก็ผ่านชิวๆอ่ะน้องๆหล่อ
ไอ้
ฉลาดวะ
ตายตรงนี้แหละก็เลย
ฉลาดกูนี่มันขอโทษขอโทษคนมันเก่ง
ฉลามนี่ใช่ผักชนิดหนึ่งวะ
ฮะ ผักกาดฮะ
เออประกาศ
อ๋ออ๋อโอเคผักกาดมันยังตบมือใช่ยังงงอยู่ ผักกาด
เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
รอดพี่ดูดิ
ตายตรงนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อยัง
โอ้ชนะแล้วครับ
น้ำตกตาย
น้ำตกน้ำตกด้านล่างก็มีหนาม
เราต้องไปแย่งของกันพี่
อ๋อ
มึงมัวเด้อ สีแดงไม่อยู่คนเดียวในเซิร์ฟเอ้ยอยู่คนเดียวเลยวะ
เออเอก เออ
หาย
ตาย
ถ้าเมื่อกี้เนี่ยมันเสียบโดนรูรูช่องช่องว่างของเราตรงเนี้ย
<coughs> ก็โดนมึงคนแรกอะ มึงคนแรกเลย
น่าจะไม่รอดเราดี มีน้ำตรงน้ำตกได้ยังคนสร้างก่อนนอจะไม่ให้เขาดีใจหน่อย
โอ้ยใครผลักกูวะ ที่เชียร์พี่ช้างผลักกลางหมดสมบัติทั้งหมด
เอ้ย
จะฆ่า
ของผม
ของกูเอง
เอกก็เนี่ยโอ้
สมบัติของกูกูจะไม่หาถึงได้กูเป็นคนคิดค้นเรือ
กดวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง
ชิบล็อก
กูเป็นคนคิดค้นเรือ
ชิบล็อก
กูเป็นคนคิดค้นเรือ มานี่มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนั้นคนเยอะ วิ่งวิ่งเร็วๆมาสิวะ ให้ดูพลังของคาร่า
หลบได้ หลบได้
ได้ดิ ได้ดิ
โกงดีป่ะหลบได้
ทำไมคาร่าใช้ skill นี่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 
ไอ้เชี่ยแม่ง
หลบได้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 ทุกดอกเลย
คาร่ามันกากจังวะ
นี่ไง นี่ไง หลบได้
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะฆ่าแซนยังไงให้มันหลบได้อย่างนี้
มันมีสแต็กอยู่นะ
สเต็กกันเหรอ
ใช่ว่ามึงจะหลบได้นานแค่ไหนจนกว่ามึงก็มึงต้องทำให้จนกว่าแซนจะเหนื่อย นี่ไง
จะเหนื่อยใช่ไหมเขาบอกว่าคาร่าเขาถึก คาร่ามันแรงเองนะ
วิ่ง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 เอง
เออ เล่นกับคาร่าก็จะเหนื่อยหน่อยนะ
หลบได้ เข้ามาในวงกูเหรอเซ็ตกูดีอ้าว หลบได้วะ
ไอ้ควายไอ้ควาย
หลบได้วะหลบหลบได้วะ
เอกอยู่ไหนวะ
คาร่านะเว้ย
นี่ไงตายซะ
ถ้าอีพลอยมานี่อีพลอยน่าจะชอบใจ
กูสิชอบใจสัตว์ฆ่าแม่งเลย กระจอกดีกว่าแค่นี้ก็ทำอะไรกูไม่ได้
มันไม่ได้
พี่ช้างอยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอกตายไปซะ
นี่พี่ช้างเหรอ อุ้ย
ตายไปซะตายไปซะ
พี่ช้างฆ่ากูได้ เฮ้ย
ตายไปซะตายไปซะ
<coughs> แค่เหนื่อยเลยนะ
พี่ช้างเล่นเล่นแอเรียลไอ้เหี้ยตัวที่กูเล่นน่ะเอก
โอ้ ไม่นะกูตายแล้ว
ตายไปซะครับนี่ไงตายไปซะ
กำลังพูดคำขวัญก่อนตายเลย
ตายไปซะไอ้ง้อ
อะไรวะพูดเฮียอะไรเยอะแยะตั้งหนา
นี่ใครวะไม่ใช่พี่ช้างอยู่ไหนนี่
แล้วทำไมมันเท่จังวะไฟออกจากตาอย่างเงี้ย
ช้างอยู่นี่เหรอนี่ไงพี่ช้างนี่ไง
พาให้รัดมึงจะเอาเฮียอะไรไหม